ความหวังแค่หนึ่ง ศุภณัฏฐ์ ชวดบู๊ซีเกมส์ 99.99% บุรีรัมย์เตรียมส่งไปยุโรปในช่วงคาบเกี่ยว จากกรณีโค้ชหละอิสระศรีทะโลกุนซือใหญ่ทีมชาติไทย ชุด U23 ที่จะไปลุยศึกฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 30 เมษายนถึง 16 พฤษภาคม แสดงเจตนารมณ์ต้องการตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวยิงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปล่าเหรียญทองในครั้งนี้ด้วย แต่เป้าหมายในการได้ตัวกองหน้ารายนี้คงต้องฝันสลาย ล่าสุดโค้ชหละออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า ผมได้คุยกับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นานแล้วตั้งแต่แถลงข่าวทำทีม U17 ที่สมาคม ตั้งแต่ 2 ธันวาคมปีที่ผ่านมา เนื่องจากส่วนตัวผมอยากได้นักเตะชุดดีที่สุด ไปทำการแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ แต่คุณเนวินตอบผมว่าจะส่งเจ้าแบงค์ไปยุโรปพอดีในช่วงนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าจะส่งไปทำอะไร แน่นอนผมก็อยากได้ศุภณัฏฐ์ไปลุยด้วยกันอยู่ ซึ่งขอเป็นรอบท้ายๆก็ยังดี กาเบรียล มากันเฮชเผยถึงความพร้อมก่อนพาทีมออกไปเยือนชลบุรี FC ยอมรับ การไปเยือนเป็นเกมที่ยาก แต่ก็พร้อมสู้เต็มที่ทุกปัจจัยเพื่อหยุดสถิติเลวร้ายเกมเยือนฉลามชล ความเคลื่อนไหวก่อนศึกลีโวไทยลีกสัปดาห์ที่ 26 ณ สนามชลบุรี UTA Stadium ชลบุรี FC ทีมอันดับ 6 จะเปิดบ้านพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนี้เวลา 17:30 น.สำหรับกวางโซ้งมหาภัยไม่ชนะใครมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน ก่อนเกมกาเบรียล มากันเยสหัวหน้าผู้ฝึกสอนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดกล่าวว่า ที่จริงเกมที่เจอกับท่าเรือก็เป็นเกมใหญ่ ปัญหาอย่างหนึ่งอย่างที่ทราบกันคืออากาศวันนี้ มลพิษฝุ่น PM 2.5 300 กว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา 12 วันเราได้ซ้อมแค่ 4 วัน ปัญหาที่เห็นได้ชัดคือสภาพร่างกาย ครึ่งหลังนักเตะงัดพลังออกมาหมดพอเราซ้อมกันหมด ปัญหาหมอกควันไม่ใช่ข้ออ้างที่เราแพ้ แต่เราเล่นในแบบของเราไม่ได้ การไปเยือนชลบุรีเป็นเกมที่ยากที่จะเล่นเป็นเกมเยือน แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ เกมล่าสุดค่าฝุ่น 190 กว่า แต่มาวันนี้ 300 กว่า ก็ต้องประชุมโค้ชด่วนว่าจะทำยังไง ที่ผ่านมาเราซ้อม 20-30 นาที ก็ต้องเอานักเตะเข้าในร่ม หรือมาทำอย่างอื่นแทน เพราะข้างนอกมันหายใจไม่ได้ มันซ้อมไม่ได้ ถ้าเราซ้อมอาจจะเหลือนักเตะไม่ถึงครึ่งทีม ผมพยายามหาวิธีให้ได้ซ้อมมากที่สุด และเล่นกับบอลให้ได้มากที่สุด ในระดับคุณภาพของนักเตะชลบุรี มีนักเตะติดทีมชาติเยอะกว่าเชียงราย ของเรามีแค่เศรษฐสิทธิ์คนเดียว ฉะนั้นในทุกๆการเล่นและการซ้อมเราต้องละเอียด เพราะชลบุรีมีนักเตะที่มีคุณภาพ การครองบอลและความละเอียดในการเล่น เคี่ยวเหมือนกัน สถานการณ์ชลบุรีกับเชียงรายคล้ายกันคือ ไม่ชนะใครมาหลายเกม ผลงานไม่ค่อยดี ก็เป็นเกมใหญ่สำหรับเราทั้งคู่ ต้องสู้กันด้วยแท็กติกในสนาม ด้วยปัจจัยทั้งหมด เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด สำหรับเศรษฐสิทธิ์เขามีมาตรฐานที่ดีกับการเล่นทีมชาติและสโมสร ถ้าเราขาดวิงแบ็คขวา เขาก็สามารถเล่นได้ ซึ่งจริงๆแล้วโมเดลชลบุรีกับเชียงรายจะคล้ายกัน เรามีเด็กที่ดันขึ้นมาทุกปี อย่างเช่นตอนนี้เรามีเด็ก 6 คนที่มาซ้อมกับเรา ซึ่งมาจากเชียงรายซิตี้และอะคาเดมี่ ปีหน้าจะไม่ได้มีแค่ 6 อาจจะมีเยอะกว่านั้น เรากับชลบุรีคล้ายกันในเรื่องของเด็ก มันเป็นเป้าหมายของสโมสรที่เราต้องมีเด็กใหม่ขึ้นมาทุกปี หนึ่งในนั้นก็คือเศรษฐสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นผลงานทีมของเรา โฟกัสกลุ่มหนีตาย ไทยลีก นัดสุดท้ายใช้ VAR แค่ 4 สนามเท่านั้น กรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัด ออกมาขยับคิวเตะเกมสุดท้ายของไทยลีก เพื่อหลีกทางให้เกิดการเลือกตั้งทั่วไป ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันนั้นไม่ได้ สรุปแล้วย้ายมาเตะในวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาแทน ล่าสุดยืนยันแล้วว่าโปรแกรมนัดที่ 30 จะใช้ VAR 4 คู่เท่านั้น โดยแค่ 4 สนามเท่านั้น กรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัด ออกมาขยับคิวเตะเกมสุดท้ายของไทยลีก หากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แชมป์ FA คัพ อันดับ 2 และ 3 ในไทยลีก ก็จะได้สิทธิ์นั้นไปครอบครอง เพื่อเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้ได้ สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายศึกลีโว่ไทยลีก จะขยับมาหวดพร้อมกันในวันที่ 12 พฤษภานี้ประกอบไปด้วยลำพูนวอริเออร์พบการท่าเรือ ณ สนามสมโภช 700 ปีเชียงใหม่ บีจีปทุมยูไนเต็ดพบชลบุรี FC ที่สนามบีจีสเตเดียม พีทีประจวบ FC พบสุโขทัย FC ณ สนามสามอ่าวสเตเดียม หนองบัวพิชญ FC พบลำปาง FC ณ สนามพิชญสเตเดียม เมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรี FC ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม ขอนแก่นยูไนเต็ดพบทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามอบจ.ขอนแก่น โปลิศเทโร FC พบลีโอเชียงรายยูไนเต็ดที่สนามบุญญจินดา และสุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบนครราชสีมามาด้า FC ณ สนามช้างอารีนา โค้ชเตี้ยรับชลบุรีสะดุดหลายเกมส่งผลต่อความมั่นใจเกมเยือนเชียงรายต้องชนะ เฮดโค้ชทัพฉลามชลยอมรับทีมสะดุดหลายนัดส่งผลเสียต่อความมั่นใจนักเตะลั่นเกมเยือนเชียงรายต้องบุกคว้า3แต้มเพื่อเป็นจุดเปลี่ยน ความเคลื่อนไหวก่อนศึกลิเวอร์ไทยลีกสัปดาห์ที่ 26 ณ สนามชลบุรี UTA Stadium ชลบุรี FC ทีมอันดับ 6 จะเปิดบ้านพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนี้เวลา 17:30 น.ทัพฉลามชลไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้ว 7 นัดติดต่อกัน เช่นเดียวกับกวางซงที่ไม่ชนะใครติดต่อกันแล้ว 5 เกม ก่อนการแข่งขันโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนชลบุรี FC กล่าวว่า เกมที่ผ่านมาจุดที่ต้องแก้ไขก็เป็นเรื่องของการจบสกอร์ที่เรามีโอกาส 2-3 ครั้งเน่งๆแต่เราเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน การโดนโต้กลับในจังหวะที่เรากำลังรุกก็เป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขต้องรวบรวมสมาธิพลังกายพลังใจเพื่อหาจุดเปลี่ยน แน่นอนว่ามันดูกดดันมันดูมีปัญหาแต่เราก็พยายามประคับประคองและหาจุดเปลี่ยนให้ได้ในทุกเกมที่เหลือ เราต้องการเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด แน่นอนว่าชลบุรีเองต้องยอมรับว่าผลงานค่อนข้างน่าผิดหวัง ทุกเกมต่อไปนี้เป็นเกมแห่งชีวิตของผมก็คงต้องคุยรวบรวมสมาธิพลังกายพลังใจเพื่อกอบกู้สถานการณ์ให้ได้ เราจะไปโทษนักเตะทีมชาติไม่ได้มันต้องมองภาพรวมเราปล่อยนักเตะให้ไปมีประสบการณ์ในระดับนานาชาติ ในช่วงสำคัญก็มีเอฟเฟกต์เรื่องความสดอย่างกฤษดา ชานรงค์ ฉัตรมงคล รวมไปถึงทรงชัย โดยเฉพาะชานรงค์และกฤษดาเราพยายามหาโอกาสให้เขาได้พักแต่ด้วยสถานการณ์ตรงนี้ถ้าเราพักคุณภาพทีมก็ด้อยลงก็เลยต้องเข็นกันไป ก็เป็นแค่หนึ่งปัจจัยแต่ก็มีหลายปัจจัย อย่างนักเตะต่างชาติก็มีอาการบาดเจ็บไม่สมบูรณ์ก็เป็นอีกปัจจัย เจอมาในเลข2ตลอด ก็พยายามเข็นอีกเกมก่อนเบรกสงกรานต์ภาวนาว่าให้นักเตะสมบูรณ์เราก็มีโอกาส ก็อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเชียงรายก็มีภารกิจคล้ายๆเราในการทำอันดับให้ดีก็เป็นงานที่ยาก เราเองก็ต้องยอมรับว่าบางทีเราเสียความมั่นใจไปเยอะเลยหลังจากสะดุดมาหลายเกม ทำให้นักเตะภาพรวมของสโมสรดูสั่นคลอนในใจลึกๆต้องมองเหมือนฟุตบอลน็อกเอาท์ถ้าคุณแพ้เกมหนึ่งก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในสโมสรก็เกิดขึ้นได้ทุกเกม มันก็มีความกังวลบ้างทีมแพ้บ่อยจนกระทั่งบางทีก็ต้องวิเคราะห์ว่าเกิดจากตัวเราไหมหรือความล้านักเตะหรือการบาดเจ็บของนักเตะหลายคนที่เป็นจิ๊กซอว์ก็ต้องวิเคราะห์ แต่เราไม่มีเวลามานั่งเสียใจอะไรมากต้องมองข้างหน้าอย่างเดียวเกมนี้มีความหมายก่อนเบรกสงกรานต์ถ้ามันได้ผลงานที่ดีเราก็มีโอกาสที่จะไปจูนให้มันดีขึ้นเพื่อล่าแต้มในเกมนัดที่เหลือ ผมเชื่อว่ามาตรฐานไทยลีกณปัจจุบันมันไม่ได้ห่างแบบมั่นใจได้ทุกเกมค่าที่มันใกล้เคียงกันมันอยู่ที่ว่าเราผิดพลาดมากแค่ไหน เหมือนเกมที่แล้วเราไม่ได้ผิดพลาดเยอะแต่โดนลงโทษในจังหวะที่ผิดพลาดอย่างที่บอกค่ามาตรฐานของไทยลีกมันใกล้เคียงกันจริงๆชลบุรีเป็นบอลเก๋าอยู่แล้วเขายืนหยัดตรงนี้ได้เขาได้แชมป์ไทยลีกมากลิ่นอายความเก๋ายังส่งมาต่อเนื่องถึงตอนนี้แน่นอนว่าเขาขายนักเตะออกไปเยอะแต่เซฟทีมเขาโตขึ้นเก๋าขึ้นเล่นด้วยความเขี้ยวการเจอเชียงรายไม่ง่ายแต่เราเชื่อว่าเป็นอีกเกมที่เราต้องเค้นทุกอย่างเพื่อสู้กับเชียงรายให้ได้ วิทยาคุณปื้ม ประธานสโมสรฉลามชลชลบุรี FC เปิดเผยถึงผลงานของทีมว่ายอมรับเลข 2 นี้ไม่ดีเก็บแต้มแทบไม่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขต่อไป คิดว่าแต่ละปีเป็นธรรมดา บางช่วงก็ทำได้ดี บางช่วงก็ drop ลงไป ผู้บริหารไม่นิ่งนอนใจ พูดคุยกับโค้ชนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง ต้องสู้ให้เต็มที่ แม้หมดลุ้นอันดับ 1 และ 2 แต่เชื่อว่า 5 เกมที่เหลือถ้าทำได้ ยังมีลุ้นมุ่งเน้นคว้าอันดับ 3